สวัสดีครับ ครับสำหรับทริปวันนี้นะครับ เรา อาจจะไป ปางขอนกันนะครับ เส้นทางก็คือจังหวัดเชียงรายปางขอน นะครับ โรงเรียนห้วยแม่เลี่ยม ผาเสริฐรวมมิตรนะครับ แล้วก็กลับเชียงรายนะครับ ระยะทางประมาณ 80 กิโลเมตรนะครับ เป็น ทางขึ้นเขาแล้วก็เลียบ ตามสันเขาไปลงทาง แม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็เลียบเข้าอำเภอเมืองนะครับสำหรับวันนี้นะครับทริปของเรา 12 คน 12 คน ชูมือหน่อย ครับ ก็ ช่วงนี้เป็นการออกเดินทางมาประมาณ 24 กิโลเมตรแล้วนะครับ ก่อนที่จะขึ้น เส้นทางน้ำตกขุนกรณ์ปางขอนนะครับ อากาศสดใส อุณหภูมิประมาณ 20 องศานะครับ ก็สนุกสนาน